สวัสดีครับจากช่อง Minimal Review นะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวเคสสำหรับใส่กล้อง Sony A เจ็ด C นะครับเพื่อนๆคงเห็นกันอยู่ตรงหน้าแล้วว่าเป็นเคสของแบรนด์อะไรนะครับเป็นแบรนด์ของแบรนด์ Gariz นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูเคสกันเลยว่าเป็นเคสอะไรนะครับตัวนี้จะเป็นเคสหนังของทางแบรนด์นี้นะครับเป็นหนังแท้นะครับตัวนี้สำหรับตัวกล้อง A เจ็ด C นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนหาอยู่ลองดูครับว่าตัวเนี้ยว่าเพื่อนๆจะชอบกันหรือเปล่าครับลองดูคลิปนี้กันก่อนก่อนที่จะตัดสินใจซื้อกันนะครับเดี๋ยวเราจะลองให้ดูรายละเอียดต่างๆของเคสตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวลองใส่ให้ดูกันว่าหน้าตาหลังจากใส่แล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดชัดๆของตัวเคสกันนะครับว่ามีรอยเย็บเป็นยังไงบ้างถ้าจากคลิปวิดีโอเนี่ยจะเห็นเลยครับมีการเย็บที่ค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วตัวหนังเนี่ยค่อนข้างที่จะมีลายที่สวยงามอันนี้จะเป็นสีดำนะครับงานเย็บเขาก็จะเย็บออกแนวลักษณะประมาณนี้ทั้งตัวด้านใต้จะเป็นเพจโลหะนะครับก็มีความแข็งแรงครับตัวนี้จะมีที่ใส่สำหรับเอาไว้ติดขาตั้งกล้องนะครับไม่ว่าจะใส่เพจขาตั้งกล้องหรือว่าเอาขาตั้งกล้องมาติดเลยตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็เป็นช่องแบตที่เว้นเอาไว้สำหรับใส่แบตได้เลยโดยที่เราไม่ต้องต่อเคสตัวนี้ก็เป็นตัวสำหรับใส่เคสเข้ากับตัว body กล้องนะครับตัวนี้จะเป็นรหัส XSC HA เจ็ด C นะครับสำหรับกล้อง A เจ็ด C นะครับตัวนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นประมาณนี้ตัวด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็นผิวนุ่มๆนะครับกันรอยไม่ให้ฐาน body กล้องเป็นรอยนะฮะก็วัสดุทั้งตัวไม่มีขอบคมอะไรใดๆที่จะทำให้ตัวเครื่องเป็นรอยนะครับจากที่ลองก็จะมีแค่ต้องระวังเวลาใส่ตรงนี้ให้มันตรงร่องเราจะได้หมุนเข้าไปแล้วก็ไม่มีรอยตรงใต้ฐานนะครับเดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูว่าเป็นยังไงนะครับตัวนี้ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยง่ายๆแล้วก็สามารถหมุนตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับติดตั้งค่อนข้างง่ายนะครับตัวนี้หลังจากใส่ไปแล้วเราก็พับตัวนี้เก็บเข้ามานะครับตัวนี้หลังจากใส่เรียบร้อยแล้วจะได้ลักษณะออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับก็ตัวเคสก็ครอบคลุมตัวผิว body ของกล้องได้อย่างดีเลยข้างใต้จะได้ลักษณะนี้นะครับสามารถเปิดฝาแบตได้ปกติ แล้วก็ตัวฐานก็ได้ลักษณะนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้การจับถือนะครับการจับถือเนี่ยนิ้วก้อยเราจะอยู่ในลักษณะประมาณนี้พอดีก็มีส่วนให้นิ้วก้อยล็อกอยู่นะครับตรงนี้ผมซื้อทัมเข้ามาเพิ่มตัวนี้สามารถหาซื้อได้นะครับตัวนี้ช่วยให้เอานิ้วโป้งวางได้ดีมากขึ้นตัวนี้ก็เปิดได้ปกตินะครับตัวรูใส่เมมตัวจอนะครับเวลาเปิดมาตรงนี้เขาจะมีฐานประมาณนี้ก็ไม่มีการติดเคสอะไรใดๆนะครับถ้าเราสังเกตหมุนได้ปกติ สามารถหมุนจอได้ ก็เป็นเคสที่ออกแนวแบบ สวยงามนะครับตัวนี้ การป้องกันก็จะเป็นในบริเวณ ด้านข้างตรงนี้กับใต้ฐานซะมากกว่า ก็ท่านใดกำลังมองหาอยู่ก็ลองดูคลิปวิดีโอนี้แล้วลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าเคส ของแบรนด์นี้จะตอบโจทย์เพื่อนๆหรือไม่แต่โดยรวมเนี่ยเป็นเคสที่มีคุณภาพดีมากๆแล้วก็เป็นเคสที่น่าใช้ครับสวยงามก็ฝากติดตามกด Subscribe ช่อง Minimal Review ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ